วันนี้มาแชร์เทคนิคในการผัดเผ็ดหมูป่าค่ะ ผัดยังไงให้หมูป่าไม่เหม็นสาบ ไม่เหนียว มีรสชาติกลมกล่อมหอมพริกแกงมากๆ จานนี้นะคะไม่ตัดหวานนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ผัดแห้งๆแบบนี้เลยนะ ถ้าใครชอบนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ เป็นเมนูขายดีของที่ร้านเลยนะคะ เอาไปผัดกินที่บ้านนะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจผัดนะ ก็แวะมาหาแอได้นะคะที่ร้านเลย โห เป็นคลิปแรกใน สามร้อย คลิปที่ทำมานี่คือยังไม่เคยขายของตัวเอง วันนี้ขายละกัน ผัดเผ็ดหมูป่า บอกเลยว่าอร่อยมาก ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนะคะแอปฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ช่อง YouTube นี้นะคะ จะเป็นการจัดการงานบ้านงานครัว เคล็ดลับก้นครัวตลอดจนสูตรอาหารมาแบ่งปันกันอยู่เสมอนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
หมูป่าค่ะ สี่ขีดครึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็โลละประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทถึง สองร้อย บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ หาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไปเลยนะคะคุณผู้ชม เวลาหั่นนะคะ ให้หั่นชิ้นบาง ให้พยายามมีหนังติดทุกชิ้นนะคะ เครื่องปรุงในวันนี้นะคะ มีน้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ โหระพา กระชาย พริกแดงแต่งสีนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เทคนิคแรกนะคะ ที่จะให้ในวันนี้ก็คือ วิธีทำให้หมูป่าไม่เหม็นสาบ โดยการนำไปรวนในกระทะก่อนที่จะใส่น้ำมันค่ะ รวนเลย ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะก็ น้ำปลา สองจุด แล้วก็ รวนกับกระทะเปล่าๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ต้องใส่ น้ำมัน น้ำปลาสองเหยาะเมื่อสักครู่นะคะ จะช่วยดับกลิ่นสาบของหมูป่าได้ดีค่ะ นาบกับกระทะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปทั้งสองเหยาะนะคะ พอให้หมูสะดุ้ง พอรวนไปสักพักนะคะ จะเริ่มมีน้ำของหมูเนี่ยออกมา เมื่อเห็นมีน้ำออกมานะคะคุณผู้ชม รีบเทน้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะใส่พริกแกงเลยนะคะ อย่าให้น้ำหมูออกมาก ไม่งั้นหมูจะกระด้างนะคะ เอาละค่ะ พอเนื้อหมูโดน โดนกระทะเนาะ มันก็จะสะดุ้งแบบ แบบนี้ ยังไม่ทันได้สุกถึงข้างในนะคะคุณผู้ชม ก็เทน้ำมันลงไปเลย ไม่ต้องเยอะมากนะ จากนั้น พริกแกงลงเลยค่ะ ผัดเนื้อหมูพริกแกงนะคะ กับน้ำมันให้หอมเลยค่ะ ให้น้ำมันหอมระเหยในพริกแกงอ่ะเขาออกมาเยอะๆให้รู้สึกว่าหอมนะ จนพริกแกงเนี่ยแห้งกระทะเริ่มจะไหม้เริ่มจะติดกระทะนะคะ พอกระทะเริ่มแห้งอย่างนี้นะคะ ให้เติมน้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวหมูป่านะคะคุณผู้ชมด้วยไฟอ่อน คราวนี้ลดไฟลงนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนไปเป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้เนื้อหมูนุ่ม เติมน้ำอีกหน่อยนะ แล้วเคี่ยวทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ จาม อ่า อร่อยแน่ จาม ถ้าจามแบบนี้นะ ถ้าบ้านไหนทำแล้วยังไม่จามแปลว่ายังไม่อร่อยนะคะคุณผู้ชมต้องพยายามจามออกมา จะได้อร่อย <laughs> ในระหว่างนี้ก็ปรุงรสเลย ซีอิ๊วขาวก่อนนิดนึง คุณผู้ชมคะ พริกแกงที่ซื้อจากตลาดนะคะ บางร้านเนี่ยก็จะใส่เกลือลงมาด้วยนะคะ ยังไงก็ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆชิมไปด้วยนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่ น้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะคุณผู้ชม ไม่งั้นน่ะ ของป่าที่ใส่น้ำตาลมันจะคาว อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ อันนี้คือการเคี่ยวไฟอ่อน สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มขึ้นแล้วก็ดูดซึม น้ำแกงลงไปในตัวนะคะ ให้ไฟอ่อนเดือดประมาณนี้นะคะ เดือดเล็กๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ อย่าใช้ไฟแรง แบบเร่งให้น้ำงวดเร็วๆไม่ได้เลยนะคะ มันจะทำให้เนื้อกระด้าง เนื้อหมูป่าจะกระด้างเหนียวไปเลยค่ะ อ่า พอ สิบห้า นาทีผ่านไปจะได้แบบนี้เลยนะ น้ำงวดๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันหอย สาม ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำมันหอยแล้วนะคะ ก็ให้ชิมรสชาติว่าเราพอใจหรือยัง เค็มพอไหม กลมกล่อมไหมนะคะ สามารถเพิ่มหรือลดได้นะ หลังจากชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ได้เลย มาถึงตรงนี้จะไม่ใส่น้ำเพิ่มแล้วนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นแหยะนะคะ คุณผู้ชม ถ้ากลัวว่ากระทะจะไหม้นะคะ ให้เบาไฟเอาค่ะ หรือปิดไฟไปก่อนก็ได้อย่างเงี้ย แล้วพอใส่ผักลงไปค่อยเปิดไฟใหม่นะคะ อืม ไม่ ไม่ให้ใส่น้ำเพิ่มไปอีกรอบนึงแล้วค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เวลาใส่โหระพาไปแล้วนะคะ ต้องคนให้ผักสุก ให้ใบโหระพาสุก อย่ารีบปิดไฟเกินไป ไม่งั้นนะโหระพาจะดำ คนต่ออีกประมาณสัก หนึ่งนาทีเศษๆก็ปิดไฟได้เลยค่ะ คุณผู้ชม ให้แน่ใจว่าอ่ะผักสุกเรียบร้อย สุกนานก็ไม่ดีนะ สลดเกิน เอาละค่ะ ผัดเผ็ดหมูป่า แซ่บๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจัดเสิร์ฟลงจานได้เลย แซ่บถูกปากแน่นอนค่ะ ถ้าใครขี้ค้านจะทำนะคะ ก็แวะมาได้นะ ร้านอาหารครัวหลวงค่ะคุณผู้ชม ขายของอีกแล้วค่ะ ตั้งอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็แวะมาลองชิมกันได้นะ ครัวหลวงแม่วงคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่าจะมีสาระดีๆเมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ